นี่ ตำป่าบ้านๆเรา
มันสิกลับมาล่มตัวหน่อย
อืม แซ่บคัก
อันลูกชิ้นหยังลูกชิ้นเนื้อกินบ่นี่
กินหมดค่ะ ใส่กรอกว่าบ่แม่นมะกอก โอ้ย ใส่กรอกว่าซั่น <laughs> หากินยากเด้อบักกอกบ้าน
หายาก
นี่ กินกับบะหมี่แห้ง โอ้บ่แม่นเส้นเล็กแห้ง เส้นเล็กแห้งเฮานี่เท่าใดจ้า
สามสิบจ้า
เห็นบ่
ตำปลาสี่สิบ
อิ่มเลย
แค่หมูสิบบาท
จ้า เห็นบ่ มื้อนี้แปดสิบบาท กินมันอิ่มไปเลย
ซื้อหวยแห่งได้แต่กระดาษ
ฮะ
โอ้ยเจ็บใจบ่เจ็ดศูนย์หนึ่งไหนคนนึกว่าได้มันสิมาให้ข่อยอุ้ย
โอ้ย
จังไดก็ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ละซ้ำ
เจ็ดศูนย์นี่นี่
นี่
สอง
แล้วก็นี่ มีขนมจีนด้วย มีแคบหมูด้วยจ้ะ
สรุปแล้วตำตำปูแม่นบ่
เออเออจำ โอ้ธรรมดา
มาเด้อมากินน้ำหนู
แซ่บจ้า
น้ำตาลนิดนึง
อืมซ้ำนี่พอดี บ่สมแห้ง คุณคนมักกินสมบักคัก
ฉันว่าบ่มาสูงก็ได้กันบอกว่า
กินผู้เดียวกินได้นิดเดียวนะคนบ่ค่อยมักปานใดเนาะส้มตำคันมันนั่นอันนี้ซื้อไปให้ตาโยนนี่นี่
หนูละมักกิน ตำบักหุ่งเล่น บ่ได้กินซุมื้อดอกว่า ผู้คนเขามักเขากินซุมื้อเด้
เพื่อน มันเพื่อนก็ตำบักถั่วกินกับข้าวบ่มีกับข้าวแต่ว่าสิกินหยังแต่ละมื้อ
อืม อืม แมงวันก็อยากนำเฮา
ของคู่กันเนาะ
แม่น
ซื้อบักม่วงมาปลูกบ่ทันได้ถึงปีว่าสิตัดทิ่มนะ
มีหอยนำ
จังไดออกออกเป็นเป็นต้นอยู่แต่ว่า
มีหมูยอด้วย นี่ค่ะร้านค้าที่หมู่บ้าน
สิติดให้หรือบ่
ไม่ตาเป็นหยังล่ะ
บรรยากาศโดยรวม
จังย่านมันหกนึกว่ามันย่านมันต้นใหญ่
มาเด้อ
เพราะว่าที่มันน้อยๆนะบัดนี้
มากินนำกัน
มันขึ้นสูง
แซ่บๆ
มันขึ้นสูง
แต่ถ้านี่ต้นบ่ทันกูสิสิตัดออก
เรื่องตำปูสองโคกบ่นี่
เอาเอาเอา ไปไปไปเมื่อก่อน
อืมแซ่บคัก
เอาท่าน
คือครึ่ง
ออกจากบ้านแต่เช้าท่านออก
เส้นบักหุ่งต้องฝานมือจั่งซี้ล่ะ แซ่บๆจ้า ส้มตำ เส้นเล็กแห้ง คู่กันนี้แปดสิบบาทจ้ะแคบหมูสิบบาทส้มตำป่า สี่สิบ บะหมี่แห้งสามสิบจ้า อิ่มเลย